นี่คือเลนส์ Sony E-Mount อเนกประสงค์ที่พัฒนาร่วมกับไซส์อีกหนึ่งรุ่นที่เหมาะเป็นอย่างยิ่งกับการถ่ายภาพบุคคล ระยะกลางรวมไปถึงภาพระยะใกล้ด้วยค่า f 1.8 ระยะโฟกัส 55 มิลลิเมตร ที่โดดเด่นในเรื่องของการละลายฉากหลังที่นุ่มละมุนไม่ดูโดดจนเกินไป จะถ่ายภาพแนวตั้งหรือแนวนอนก็ตอบโจทย์ได้ดี แถมยังสามารถกันฝุ่นและความชื้นได้ อีกทั้งยังสามารถใช้งานได้กับทั้งกล้อง mirrorless Sony แบบ Full Frame และ APS-C ทำให้เป็นเลนส์ Sony E-Mount อีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่าตัวมากครับ เลนส์ fix ประสิทธิภาพสูงที่จะทำให้ภาพถ่ายของคุณคมชัดตลอดทั้งภาพ มาพร้อมรูรับแสง 1.8 แบบ circular 9 ใบมีดที่ช่วยแก้ไขรูปทรงของ bokeh ให้สวยงามมากยิ่งขึ้น และยังเพิ่มความคมชัดให้กับภาพถ่ายของคุณอีกด้วย ในเรื่องของความเร็วและความแม่นยำในการโฟกัสถือว่าทำได้ดีมากๆคุณสามารถถือเลนส์รุ่นนี้เป็นเวลานานๆได้อย่างสบายๆ เพราะตัวเลนส์มีน้ำหนักเพียง 371 กรัมเท่านั้น สำหรับใครหลายๆ คนที่ต้องการเลนส์สำหรับการถ่ายภาพบุคคล คุณไม่ควรมองข้ามเลนส์รุ่นนี้เป็นอันขาดครับ นี่เป็นเลนส์ fix ที่ทางเราขอแนะนำ หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบในการถ่ายภาพบุคคล เลนส์รุ่นนี้มีค่ารูรับแสงอยู่ที่ 1.8 เวลาที่ถ่ายภาพคุณจะได้ bokeh ที่สวยงามมากๆ และสามารถเบลอพื้นที่ในจุดที่คุณไม่ได้ทำการโฟกัสได้ดีอีกด้วย เลนส์รุ่นนี้ยังมีระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ optical ในตัว ไม่ว่าคุณจะถ่ายในสถานที่ที่มีแสงน้อย คุณก็ยังสามารถถ่ายภาพออกมาให้สว่างและสวยงามได้ และระบบโฟกัสที่เงียบมากๆ หากคุณต้องการถ่ายวิดีโอก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเสียงรบกวนที่มาจากการโฟกัสจากเลนส์รุ่นนี้แม้แต่นิดเดียวครับ เลนส์ Carl Zeiss เป็นเลนส์ที่เหมาะกับช่างภาพหรือคนที่ชื่นชอบในการถ่ายภาพเป็นอย่างมาก สำหรับเลนส์รุ่นนี้แม้ว่าจะมีขนาดภายนอกที่เล็กและน้ำหนักที่เบา แต่ในเรื่องของความคมชัดแล้วจัดได้ว่าไม่เป็นรองเลนส์รุ่นไหนๆแน่นอนครับ นอกจากนี้สัญลักษณ์ทีดอกจันคือช่วยลดปัญหาภาพสะท้อนที่เกิดขึ้นที่อาจส่งผลให้คุณภาพของภาพถ่ายลดลง และยังลดแสงจ้าเพื่อให้ภาพถ่ายของคุณมีสีสันและคอนทราสต์ที่โดดเด่นมากยิ่งขึ้น เพิ่มมุมมองและเพิ่มมิติของภาพถ่ายให้น่าหลงใหลมากกว่าที่เคยเป็นครับ สำหรับใครก็ตามที่ใช้กล้องโซนี่ที่มีเซ็นเซอร์ขนาด APS-C ทางเราขอแนะนำเลนส์ซูมอเนกประสงค์รุ่นนี้เลยครับ สามารถถ่ายภาพได้หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพกีฬา การถ่ายภาพธรรมชาติและอื่นๆ มากมาย เลนส์รุ่นนี้ถูกออกแบบให้สามารถพกพาได้ง่าย เพราะตัวเลนส์มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบา มีระบบป้องกันภาพสั่นไหว ไม่ว่าคุณจะถ่ายวิดีโอหรือภาพนิ่งก็ไม่ใช่ปัญหาของคุณอีกต่อไป เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเลนส์ซูมอเนกประสงค์ในราคาที่สามารถจับต้องได้ครับ สำหรับคนที่มีกล้อง mirrorless ของ Sony ที่ไม่ใช่ full frame ก็ไม่ต้องน้อยใจ เพราะเลนส์ Sony E-Mount รุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อกล้อง APS-C ของทางค่ายโดยเฉพาะซึ่งรุ่นนี้เป็นเลนส์ portrait ระดับมืออาชีพที่มาพร้อมกับรูปร่างกระทัดรัดเพียง 45 มิลลิเมตร และน้ำหนักเบา 154 กรัม ช่วยให้พกพาสะดวกไม่หนักกระเป๋า อีกทั้งยังมีความพิเศษที่ตัวเลนส์ได้ทำการเสริมระบบป้องกันการสั่นไหว Optical Steady Shot TM โฟกัสภาพได้อย่างคมชัดและลดโอกาสภาพเบลอ แถมยังทำงานเงียบช่วยให้ใช้งานได้สะดวกขึ้นครับ ถือได้ว่าเป็นเลนส์ Sony E-Mount ที่ได้รับความนิยมอีกรุ่นหนึ่ง โดยเลนส์ตัวนี้มีจุดเด่นอยู่ที่เป็นเลนส์ ultra wide ที่มีมุมรับภาพกว้าง 94 องศา พร้อมกับรูรับแสงที่กว้างถึง f 1.8 เหมาะสำหรับถ่ายภาพบุคคลด้วยมุมมองใหม่ๆเสริมด้วยการเคลือบชั้นเลนส์พิเศษ ไม่ว่าจะเป็น Nano AR Coating หรือการเสริม Double A Advanced Aspherical และ S Extra Low Dispersion ช่วยมอบผลลัพธ์ภาพถ่ายที่เป็นธรรมชาติและป้องกันแสงรบกวนได้เป็นอย่างดี เลนส์มุมกว้างที่การใช้งานเหมาะสำหรับกล้องที่มีเซ็นเซอร์ขนาด Full Frame มาพร้อมค่ารูรับแสง 1.4 ช่วยให้ภาพถ่ายของคุณมี bokeh ที่สวยงามและเป็นธรรมชาติ โดยทั่วไปแล้วเลนส์กล้องที่มีค่ารูรับแสงกว้างจะสูญเสียความละเอียดของภาพ แต่สำหรับเลนส์รุ่นนี้แม้ว่าคุณจะเปิดค่ารูรับแสงที่ 1.4 แต่ก็ยังคงให้ภาพคมชัดสวยงาม นอกจากนี้ตัวเลนส์ยังออกแบบมาให้มีขนาดที่กระทัดรัด น้ำหนักเบาและมีประสิทธิภาพสูง เหมาะสำหรับการพกพาเป็นอย่างยิ่งครับ นี่คือเลนส์ Sony E-Mount ชนิด macro ตัวเทพจากซีรีส์ G เลนส์ที่เก่งในเรื่องของการถ่ายภาพ macro ระยะไกลปานกลาง ความยาวโฟกัสอยู่ที่ 90 มิลลิเมตร พร้อมค่า f 2.8 รูรับแสงแบบ circular เสริมด้วยจุดเด่นที่ระบบป้องกันภาพสั่นไหวอย่าง Optical Steady Shot TM ให้เก็บทุกช็อตที่ประทับใจได้อย่างแม่นยำ เสริมด้วยฟังก์ชันเด่นของ G เลนส์อย่างฉากหลัง bokeh ที่ดูนุ่มนวลเป็นธรรมชาติ ไม่ดูเป็นวงกลมเกินไปจนไม่สบายตา ที่สำคัญคือสามารถป้องกันฝุ่นและความชื้นได้ดีอีกด้วยครับ เห็นราคาสูงแบบนี้แน่นอนว่าเลนส์ telephoto Sony E-Mount รุ่นนี้ต้องมีดีสมราคาแน่นอน โดยรุ่นนี้เป็นเลนส์ที่อยู่ในซีรีส์ G Master ที่มาพร้อมกับ f 2.8 และระยะโฟกัส 70-200 มิลลิเมตร ที่เคลือบเลนส์ด้วย Sony Nano AR ในการป้องกันแสง flare และภาพซ้อน เสริมด้วยระบบป้องกันภาพสั่นไหวอย่าง Optical Steady Shot TM ที่แม้ตัวเลนส์จะมีน้ำหนักก็ยังโฟกัสได้แม่นยำไม่มีหลุด อีกทั้งภายในชั้นเลนส์ยังมีเลนส์ XA Extreme Aspherical ที่ประสานการทำงานร่วมกับรูรับแสงแบบ circular 11 ใบมีดช่วยมอบฉาก bokeh ละลายหลังที่สวยงามดูเป็นธรรมชาติครับ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด